อันนั้นสายล่างสายบน นี่สายล่าง
การปฏิบัติงาน ติดตั้งแหลกลูกถ้วย พาดสายไฟ และดึงสายไฟ บนเสาไฟฟ้า นักศึกษาระดับปวสหนึ่งทับสาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วิทยาลัยเทคโนโลยีอาชีวศึกษาหนองม่วง จังหวัดลพบุรี
ไป อ่าแล้วมันอยู่งั้นมั้ย คนละครึ่งเลยเหรอ ของจริงว่ะ ลูกเบาๆหน่อย ที่เท้าติดเท้า ติดเท้าติดเท้า
ว่าไง
อาจารย์คะไอ้อนุสรณ์มันฉีกเพราะว่ามันเขียนผิด
มันทำไมนะ
มันฉีกมันมันเขียนผิดแล้วมันก็ฉีกเลย
เออช่างแม่ง คนอย่างมัน thank you บอกให้มันมาหาอาจารย์หน่อย บอกให้มันลงมาหาอาจารย์หน่อย